ผมผมให้น้องก็มาไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เย้ น้องเป็นผู้ชายแต่ว่าแม่ผมแต่งหญิงให้
น้องเป็นกระเทย
น้องเป็นผู้ชาย เอาไปอวดพ่อ อ่ะถอนหายใจละ ทำอะไรกับผมเนี่ย
แล้วย่างอีก
มันน่าจะคิดในใจว่าทำอะไรกับจู เข้มจะตาเหล่ลูก ปิดหูจมูกเนี่ย น้องน่าจะคิดในใจว่าอีกนานไหม
โอ้โหกลายเป็นจอมขมังเวทเลยครับ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเมืองมิวด้าแห่งใหม่ เห็นไหมทุกคนสี่เหลี่ยมเมืองมิวด้าแห่งใหม่ไอ้อย่าเพิ่มอ้า
หันมานี่ หันมานี่
สี่เหลี่ยมเมืองมิวด้า อย่างเงียบ สี่เหลี่ยมเมืองมิวด้า <laughs> ผมน่ารักไหม น่ารัก
แต่งตัวเสร็จอย่ากลับคอก
เย่ไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอก่อน
น้องไปแล้ว
เดี๋ยวโดนตี
โอ้ยผมไม่อยู่แล้วดูทีทำอะไรกับผมเนี่ย น้องไปแล้วบายบายบาย บายบาย บาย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  บาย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 
เกินไปบ้างหัวหน้า
เนี่ยอวดโฉม
ให้น้องตัดเลย
เดี๋ยวเราจะไปเจอช่วงหน้ากันนะครับ โอเคไหมบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอช่วงหน้า